สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ เบ็ดปลาไหลนะครับ เนี่ยครับ ทำเบ็ดมาใหม่ เบ็ดมาใหม่ครับ ทำมาทั้งหมด 30 หลังนะครับ แต่ผมไปใส่ตรงหมายก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 14 หลัง ตรงนี้ที่เคยได้ปลาไหลอยู่นะครับ ผมจะมาใส่อยู่ ไม่ได้ใส่นานแล้วครับ เป็นอาทิตย์ละ เดี๋ยววันนี้จะมาลงเบ็ดกัน เหยื่อที่ใช้นะครับ วันนี้ เหยื่อที่ใช้ที่ผมใช้วันนี้นะครับ มี 2 เหยื่อครับ อันนี้หมูนะครับ เนี่ยครับ ไข่เยิ้มๆอย่างนี้แล้วนะครับ หมูหมักกับไข่แดงนะครับ ไข่แดงไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ เป็นหมูนะครับ หมูหั่นชิ้น เราจะมาเกี่ยวกันนะครับ ก็จะลงหมายตรงนี้นะครับ ลองดูสิครับว่าพรุ่งนี้จะมีผลงานหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดู เหยื่อที่ใช้นะครับ นี่ครับ หมูหมักไข่นะครับ เกี่ยวไปเลยครับ นี่ เกี่ยวไปเลยครับ หมายตรงนี้เด็ดแน่นอนครับ ขาดก็มีนะครับ ตรงนี้ แต่ผมจะใส่วันนี้ผมจะใส่ถี่เลย กะว่าจะใส่แถวละแวกที่เขามีตัวเนี่ย สัก 10 หลังนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยครับ เกี่ยวอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ ไปครับ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดกันครับ หมายที่ใส่นะครับ พี่ๆ ดูเลยครับ เป็นแบบเวิ้งแบบนี้เลย เนี่ยเวิ้งแบบเนี้ยปลาไหลชอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงเนี้ยแหละ หย่อนไปเลยครับ แหวกน้ำหน่อยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้เหยื่อถึงข้างล่างเลย เนี่ยครับ เราก็หย่อนเหยื่อไปเลยครับ หย่อนลงไปเลย ให้เหยื่อถึงดินเลยนะครับ ให้เหยื่อถึงดินเลย แล้วนี่ผมจะมาผูกไว้ครับ ผูกไว้เลย นะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งหลังผูกเงื่อนตายไปเลย เพราะว่าวันนี้ผมทำสายยาวมานะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เป็นหมายเด็ดนะครับ หมายเด็ดแบบนี้เลย เป็นช่องแบบนี้เลย หมายแบบนี้ครับ หมายแบบนี้เลยครับนี่ ธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากห่างหายไปประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ ผมกลับลงมาหมายเดิมนะครับ เดี๋ยวดูกันสิว่าพรุ่งนี้จะมีผลงานมาให้พี่ๆรับชมกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดให้เสร็จก่อนนะครับ มันใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ว่าผมใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามแบบนี้เลย รับประกันได้มีตัวแน่นอนครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับ เนี่ยครับ หมายบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมได้ใส่เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ใส่แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ผมใส่ไว้นะครับ นะครับ รับประกันมีตัวแน่นอนครับ ถ้ามีตัวนี่รับประกันได้ครับพรุ่งนี้เช้ามาทุ่นจมหมดทุกหลังแน่นอนครับเนี่ยครับ เป็นหมายแบบนี้เลยนะครับ เป็นพุ่มหญ้าแบบนี้นะครับรกๆแบบนี้ปลาไหลชอบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ใช้เป็นเหยื่อสดนะครับ เป็นหมูก็ได้ เป็นพวกหัวใจไก่ก็ได้นะครับ แช่ไข่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ10 นาที15 นาทีใช้ได้หมดครับ กับหมายบรรยากาศแบบนี้ครับท้องทุ่งนาแบบนี้เนี่ยครับ สวยๆแบบนี้แล้วนะครับ ผมไล่ใส่หมดเลยครับ ละแวกตรงนู้นนะครับ ผมไล่ใส่มาเลย เรียงมาเลยนะครับ เรียงมาเลยที่เคยได้ปลาไหลนะครับ ที่ผมเคยได้ปลานะครับ ใส่ตั้งแต่ตรงนู้นมาเลยทั้งหมด10ประมาณ10หลังได้นะครับกับตรงนี้ผมลงไว้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ ไล่มาเลยนะครับ ตรงเนี้ย ทั้งหมด ตรงนี้มีอยู่ประมาณ6หลังนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยปลาไหลจะชุมมากเลย เพราะว่าผมสังเกตดู กินขาดมั่งอะไรมั่งนะครับ กินขาดมั่งแล้วก็สายย่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย วันนั้นผมก็มาเลาะเนี่ยตรงช่วงเนี้ยครับ ตรงที่ผมลงไว้เนี่ย สายขาดเลยนะครับ สายบิดจนจะขาดเลย แต่ว่าตัวปลาไหลไม่อยู่ครับมันหลุด ผมไม่ได้เอาบูทมาครับ ถ้าผมเอาบูทมา ผมจะเดินไล่ลงตั้งแต่ตรงนู้นไปเลยนะครับ ข้ามไปฟากนู้นนะครับท่านผู้ชม ข้ามไปฟากนู้น ผมจะไล่เลยครับ ไล่ลงตามนี้มาเลย เลาะมาเลย เพราะว่าฝั่งนู้นคนยังไม่กวน มันไม่ค่อย แบบว่าจะมีคนกวนเท่าไหร่ แต่ฝั่งเนี้ยคนจะลงเยอะมากเลยฝั่งตรงเนี้ยนะครับ ก็ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็ กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กินอยู่ง่ายๆกับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปยาวเท่าไหร่ก็ พาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ยามเย็น สวยๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนาแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นว่าความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมที่ หาอยู่หากินแบบ ชาวอีสานนะครับ แบบว่าพื้นบ้านง่ายๆเรียบๆง่ายๆ แบบพวกเราอย่างนี้ก็หาอยู่หากินง่าย ๆ กันไปกับหมายแบบเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมเห็นที่ไหนมีหมายแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ลงได้เลยครับ ถ้ามีน้ำขังนะ ถ้ามีบ่อน้ำอยู่ละแวกใกล้ๆรับประกันได้เลยครับ มีตัวแน่นอนปลาไหลไซส์สวยๆหน้ากบนี่กบจะเยอะมากนะครับ แถวเนี้ย เนี่ยครับ จะมีบ่อนะครับ เป็นบ่อบัวแบบนี้นะครับ มีอยู่ลูกหนึ่งตรงนี้นะครับ ลูกหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นลูกหนึ่งแล้วก็ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ไกลๆนู้นทางแนว ทิวทางนู้นนะครับ มีอยู่2ลูก ผมก็ได้มาใส่หาปลาไหลได้กินหลายตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ไม่ต้องซื้อกับข้าว ถ้าไปซื้อเขาก็โลนึงก็200-300นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะถูกๆก็ เราก็หาอยู่หากินง่าย ๆ กันไปเนาะ แบบวิถี ชาวบ้านแบบเรานะครับ ชาวอีสานแบบเรา ก็วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมา ชมสูตรเหยื่อเด็ดนะครับ ก็เป็นหมูนะครับ กับหัวใจไก่ผมใช้สองอย่างเนาะเป็นหมูกับหัวใจไก่แช่ไข่นะครับ แช่ไข่ไว้สัก10-15 นาทีก็ใช้ได้แล้วเอามาเกี่ยวเบ็ดได้แล้ว กับบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลย กับช่องผมนะครับ กินอยู่ง่าย ๆนะครับ กินอยู่ง่ายๆ กับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเนาะก็นานๆทีก็จะมาลงคลิปหนึ่งก็ผมก็ได้มีเวลาว่างก็เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กับท้องทุ่งนายามเย็นแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ กับที่ผมพามาชมคลิปบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ ขอให้ทุกๆ คนที่ทำงานอยู่ไกลบ้านนะก็เห็นท้องทุ่งนาแบบนี้ก็คิดถึงบ้านกันเลยนะครับ คิดถึงบ้านท้องทุ่งนา ผมคนนึงแหละครับที่ออกมาอยู่ทำงานต่างจังหวัดนะครับ ก็พอเห็นท้องทุ่งนาใช้ชีวิตหากินแบบนี้ผมก็คิดถึงบ้านเลยครับพูดง่ายๆก็ครับ ก็ยังไงก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆครับท่านผู้ชมทุกคนครับ ก็ยังไงก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะพาคลิป เอาคลิปดีๆ มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันเนาะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม